จังหวัดนครนายก ได้กรุณามอบโอวาทและมอบนโยบายในการปฏิบัติ ให้กับกำลัง
สิบห้านายมาเพื่อปล่อยแถว ระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดให้โทษมาสภ.องครักษ์สภ.ปากพีสภ.ดงละครสภ.นายราชเจ้าหน้าที่ ตามระเบียบพัก
เที่ยวต่างๆ อีกทั้งสถานที่บางแห่งได้จัดงานหรือจัดกิจกรรมรื่นเริง มีประชาชนไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ ปีสอง ที่กำหนดให้มีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมและการป้อง โดยเน้นการให้บริการประชาชนและการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งการปฏิบัติการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดครั้งนี้ ร่วมกันกวาดล้างอาชญากรรมทั่วไปและยาเสพติดให้หมดสิ้นไป ผมขอขอบคุณคณะ
ตำรวจอาสาและอปพลจำนวน ห้าสิบห้า นาย รวมทั้งสิ้น สิบห้า วัน โดยเน้นเป้าหมายคดีต่อชีวิตและสายของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยศรัทธา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวจังหวัดนครนายกต่อไป ตลอดจนการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ สำนักกำลังพร้อมกัน ณ บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายก
แถว ตรง ทั้งหมด ประจำที่